สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 14 สิงหาคม คศ 2024 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพลังใหม่จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกไว้ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for You ในช่วงแรกส่วนช่วงที่ 2 ก็จะถ่ายทอดสดผ่านเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา 20.30 น.โดยประมาณนะครับอย่าพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่ 1 ในรายการศึกมวยไทยพลังใหม่ประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับหรือโปนสิทธิ์ไทยแลนด์ออโต้อาวันนะครับนักชกจากประเทศสเปนนะครับแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังสนามบินเชียงใหม่นะครับอยู่กับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 59.5 ส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านศิลาชัยช.5 พยัคฆ์หรือศิลาชัยอประเสริฐหรือแมมบอสสวิชัยนะครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษซ้อมที่ค่ายมวยอประเสริฐที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 58 กิโลกรัมส่วนสูง 166 เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด 122 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนชั่งน้ำหนักได้ 121.7 ขาดไปจุด 3นะครับส่วนทางด้านศิลาชัยช.5 พยัคฆ์ชั่งน้ำหนักได้ 121.8 ขาดไปจุด 2นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับการชกสไตล์การชกของทางด้านศิลาชัยช.5 พยัคฆ์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะต่อยแรงปั้มในแข็งแกร่งการผ่านมวยดีกว่าความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศิลาชัยช.5 พยัคฆ์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปชนะน็อกสิงห์เดชชายภูเก็ตเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2567 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านศิลาชัยช.5 พยัคฆ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยไฟเตอร์นะครับมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแรงแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับแล้วก็เป็นมวยที่ได้ลอยได้ใหญ่ได้ยาวนะครับวันนี้นี่คือสไตล์การชกของทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนหยกเพชรใต้เพชรบุรีเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับสำหรับมวยคู่ที่1ในวันนี้นะครับผมยังชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงและก็ อาวุธหนักของทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูนนะครับคู่ที่1ผมออกไปที่ทางด้านโปนนายกสร้อยเวียงยองลำพูน จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่2กันต่อครับ มาดูคู่ที่2ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสือขาวสอนฤมลหรือตะวันชัยวินอุบลนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอสมหมายย่านบางกะปินะครับโดยมีเสียกรุงเทคโนให้การดูแลและก็สนับสนุนและก็การบำรุงอย่างเต็มที่น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่61กิโลกรัมส่วนสูง174เซนติเมตรนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรน้ำตาลวีวินยิมหรือยอดเมธีนุชมวยไทยหรือเพชรน้ำตาลโอ้โหมอเตอร์นะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายมวยวีวินยิมที่เกาะสมุยนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่63กิโลกรัมนะครับส่วนสูง175เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด126ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเสือขาวสอนฤมลนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.1 ลดไป 0.1 นะครับส่วนทางด้านเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะครับชั่งน้ำหนักได้ 127.8 ลดไป 1.8 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงและก็นอกได้ในดีแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังเขาล่าสุดนะครับ ก็ไปแพ้คะแนนพลวัฒน์เฟียสปทุมเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 267 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเสือขาวสอนฤมลกันบ้างนะครับ สไตล์การชกของด้านเสือขาวสอนฤมลนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงขวางหน้าดันแทงครับแต่ถ้าว่าการยืนระยะนี่เป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเสือขาวสอนฤมลนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกตวงทรัพย์เล็ก ต่ออิทธิพรในยกที่3นะครับเมื่อวันที่5มิถุนายน267ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านเสือขาวสอนฤมลนะครับ สำหรับมวยคู่ที่2ในวันนี้นะครับผมชอบความแข็งแกร่งแข็งแรงของทางด้านเพชรน้ำตาลวีวินยิมนะครับอาวุธครบเครื่องอาวุธหลากหลายหนักแรงทุกลูกทุกดอกวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่2ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรน้ำตาลวีวินยิมให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่3ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสลาวุธสอสุนันท์หรือยอดศึกสอสุนันท์หรือเดอะเบสสิทธิ์ยอดเซียนหรือเบนซ์จักรยานมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดสุโขทัยซ้อมที่ค่ายมวยสอสุนันท์ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่62กิโลกรัมส่วนสูง174เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านดีแลนด์บลูทีภูเก็ตมวยไทยหรือดีแลนด์ท็อปนะครับนักชกจากประเทศออสเตรเลียนะครับซ้อมที่บูทีภูเก็ตมวยไทยนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่62กิโลกรัมส่วนสูง180เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด128ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสลาวุธสอสุนันท์นะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.6 ลดไป 0.6 นะครับส่วนทางด้านดีแลนด์บูทีภูเก็ตมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 128.2 ลดไป 0.2 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านดีแลนด์บูทีภูเก็ตมวยไทยนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงได้ใหญ่ได้ลอยได้ยาวครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านดีแลนด์บูทีภูเก็ตมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไป ชนะน็อกเบิกบานลูกเมืองเพชรในยกที่2นะครับเมื่อวันที่10กรกฎาคม2567ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับเข่าลอยนะครับวันนั้นโดนโหนกแก้มแตกแล้วก็พ่ายน็อกไปครับถือว่าโชว์แม่ไม้มวยไทยได้อย่างสวยงามนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านดีแลนด์บลูทีภูเก็ตมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสลาวุธสอสุนันท์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยเข่านะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บขวางหน้าดันแทงเข่าแหลมแล้วก็เป็นมวยที่ อาวุธหลากหลายเหลี่ยมตัวดีการผ่านมวยดีกว่าครับผมมองว่า แข็งแกร่งแข็งแรงครับสู้ได้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสลาวุธสอสุนันท์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนโอเล่จิตเมืองนนท์เมื่อวันที่15มิถุนายน2566 67นะครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสลาวุธสอสุนันท์นะครับ สำหรับมวยคู่ที่3ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านสลาวุธสอสุนันท์นะครับผมมองว่าอาวุธคมดีและก็แข็งแรงดีและก็อาวุธหลากหลายกว่าความเป็นมวยดีกว่าวันนี้น่าจะเฉือนเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับ คู่ที่3ในวันนี้ผมออกไปที่สลาวุธสอสุนันท์จัดไป อย่าให้เสียนะครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบระหว่างทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมหรือสอธนาเพชรนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมในค่ายมวยหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมย่านสุขุมวิทนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่64กิโลกรัมส่วนสูง168เซนติเมตรวันนี้เจอกับทางด้านตวงทรัพย์สอสละชีพหรือต่ออิทธิพรหรือมวยหูเจ๋งเด่นชัยภูมิแฝดน้องชูทรัพย์สอสละชีพนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยต่ออิทธิพรที่จังหวัดอุดรธานีนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่62กิโลกรัมส่วนสูง170เซนติเมตรวันนี้ชกกันในพิกัด128ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้ 128.7 ลดไป 0.7 นะครับส่วนทางด้าน ตวงทรัพย์สอสละชีพชั่งน้ำหนักได้ 128.6 ลดไป 0.6 นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับเป็นมวยขวาครับเตะขวาต่อยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับสาดแข้งไล่แขนแทงเข่าดีแล้วก็ต่อยหมัดแรงเก่าเก๋าเกมครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับพลิกชนะคะแนนชัดชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเมื่อวันที่13กรกฎาคม267ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านตวงทรัพย์สอสละชีพนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยบู๊ครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องบู๊ดุดันเข่าในล็อกตีแล้วก็มีเข่ายัดไส้แรงแล้วก็เป็นมวยที่ฉลาดรวดเร็วตีหัวเข้าบ้านแล้วก็ยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไป ชนะคะแนนโล่เงินสอสมหมายเมื่อที่10กรกฎาคม267ที่เวทีมวยราชดำเนินแบบเบียดกันมาเลยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ สำหรับมวยคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านชาละวันหยกขาวแสนชัยมวยไทยยิมนะครับให้ไป5ดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ